ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับผมนักศึกษาบ้านนาอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อ อันนี้เป็นกบครับ ตัวนี้เป็นบ่อหนูเก่านะครับนี่บ่อหนู นี่ครับ เป็นบ่อหนูเก่าสองชั้น ก็คือหนูบ่ได้เลี้ยงแล้วครับ ก็เลยเอาบ่อมาใส่เป็นประโยชน์ก็คือได้เอามาเลี้ยงกบ ตัวนั้นเป็นกระเบื้อง หลังคาเฮานี่ครับ เอามาตัดแผ่นหนึ่งก็ตัดได้อยู่3ชิ้น ก็เอากระเบื้องปูมาวางปก ให้เขาได้เขาไปลบนะครับ จะเป็นลบสองชั้น บ่อนี่ก็ลงผมลงจำนวน100นะครับบ่อละ100อยู่นี่ก็มีอยู่4บ่อ ผมใส่บ่อละ100เอาไว้คัด ตัวใดเขากินอาหารเก่งใหญ่เร็วกว่าผมก็จะ คัดออกไป ไว้นำกันตัวใหญ่คือตัวใหญ่ม่อนนี่ก็เหลือ รุ่นเดียวกันไว้เพื่อป้องกันการ กินกันนะครับ ตัวนี้เป็นแหนแดงนะครับ ตอนกลางเว้นผมจะเอาแหนแดงลงให้เขาได้กินเขาก็กินอยู่ครับ แหนแดง ก็ถือว่ากินดีครับแหนแดงก็ประหยัดอาหารไปนำ ครับอาหารก็ใส่เป็นอาหารกบเล็กครับอาหารลูกกบกบเล็กนะครับ บ่แม่นอาหารปลาดุกนะครับ แต่ก่อนนี้ผมจะใส่อาหารปลาดุกมัน อัตราการใหญ่บ่ดี อาหารกบนี่ถือว่าโอเคครับ ครับผมพามาเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ ส่วน ก้นบ่อ ผมจะเทลาดเอียงนะครับลาดเอียงให้น้ำอยู่ ครึ่งหนึ่งเป็นน้ำครึ่งหนึ่งเป็นบกครึ่งหนึ่ง แล้วกระเบื้องมาวางให้เขาหลบซ่อน น้ำก็สิใส่บ่หลายครับอันนี้คือ เปลี่ยนน้ำเช้าแลงนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำบ่หลายมันก็จะเฮ็ดให้แบบเขาขี้เขาเหี่ยวมันก็จะเฮ็ดให้เหม็นเร็วนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำเช้าแลงเพราะว่ามันก็บ่ได้เปลืองดอกมันนิดเดียวเอง ก็เปลี่ยนถือว่าเปลี่ยนเช้าแลงได้ก็สะอาดครับ ตัวนี้ก็รุ่น ใหญ่ขึ้นมาอีก นี่ครับท่อน้ำไหลนะครับท่อน้ำไหลจะเฮ็ดไว้ เอาขออุดไว้นะครับยามก็ดึงออกเลย เฮ็ดเอียงเอียงแห้งๆเลยครับ เขาก็จะเอามาอยู่แบบนี้ นี่ครับตัวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นมาแน่แล้ว ก็จะเป็นตัวนี้คือ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับก็คือเขากินอาหารเก่งก็เลยเฮ็ดให้การเจริญเติบโตใหญ่เร็วกว่า บ่อที่เหลือ ผมก็ได้คัดออกมาไว้นำกันเพื่อป้องกันการกินกัน ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงประมาณ2 อาทิตย์นะครับ บ้านพอเดือนอยู่ ก็ โอ้ยพอปนหมดแล้วครับนี่ ถือว่าใหญ่โอเคอยู่ ผมก็เพิ่งเอามาลองเลี้ยงนะครับเด้อ ก็คาดว่าอีกสัก เดือนหนึ่ง ก็น่าจะ พอแบบว่าจับได้แล้ว เพราะว่าผมก็บ่ให้ใหญ่แรงมันเสียเวลานะครับ พอเดือนหนึ่ง ผมจะเลี้ยงเดือนหนึ่งแล้วผมจะจับออก ก็เอารุ่นใหม่มาเลี้ยง โตก็สิถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ สำหรับบ่อใหญ่นะครับ แต่ว่าพวกนี้เดือนหนึ่งคือสิบ่ได้ดอก มันก็แล้วแต่โตจะกินอาหารเก่งบ่เก่งครับ อันนี้กับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลานะครับ โอ้แนมบ่เห็น ปลาผมก็เพิ่งถ่ายน้ำไปครับถ่ายน้ำไปบางหันนี่ละอันนี้ปลาเข็งกับปลาดุกใส่นำกันก็ให้กินอาหารกบคือกันนะครับ เนี่ยซื้ออาหารกบมาให้แล้ว คลิปที่ผ่านมาผมเลี้ยงอาหารปลาดุกที่เหลือขนาดเม็ดเล็กก็ใหญ่ซ่าซ่าครับ ผมก็เลยไปเอาอาหารกบมาให้กินบ้องเบิงก็ใหญ่ขึ้นมาหลายเติบครับ ครับ จั่งใดเดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ ผมจะมาอัปเดตกบให้เบิ่งนะครับเด้อว่าเขาจะใหญ่ขึ้นมาอีกส่ำใดนะครับ ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ